ศาสนาพุทธ ช่วยส่องทางสว่าง
ค่ะ มีตัวแม่กับลูกเนาะคุณแม่อายุ 38
แก่ชีวิตที่มืดมนของทุกคน ศาสนาพุทธนั้น
อ่า
เขย่าความคิดและความเชื่อผิดๆให้ออกจากตัวตนของทุกคน
คุณแม่อายุ 38ลูกอายุ 20 นะคะ จันทา
สิงโตคือเจ้าของป่า
จันทาสวยมากเลย
เมื่อมันออกจากรังของมัน
ค่อยๆทานนะคะ
มันก็จะมองไปรอบๆตัวของมัน และจากนั้นมันจะร้องคำราม เสียงคำรามของมันดัง ขนาดนกบนฟ้ายังได้ยิน จระเข้ยังหันกลับลงน้ำ เสียงเจ้าป่าดังขนาดฝูงช้างยังต้องเปลี่ยนเส้นทาง เช่นเดียวกับ เสียงคำรามของความจริงอันสูงสุด ที่เขย่าความคิดและจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ความขาดวินัยต้องการพึ่งพาและความทุรนทุราย จะส่งเสียงก้องอยู่ในตัวของคนที่ไม่มีความเชื่อ และจะปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมา พวกเขาจะตั้งคำถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่ในความมืดมาหลายปี รับเอาความผิดปกติมาเป็นปกติ จากหนึ่งคนกลายเป็นกลุ่ม และคิดว่าคนอื่นแปลกแยกจากโลก ตัดสินใจว่าเรื่องเท็จคือเรื่องจริง ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้อง